สรุปเหรียญรางวัลซีเกมส์ 2025 อันดับ 1 ไทย 32 เหรียญทอง 16 เหรียญเงิน 11 เหรียญทองแดง รวม 59 เหรียญ อันดับ 2 อินโดนีเซีย 8 เหรียญทอง 15 เหรียญเงิน 10 เหรียญทองแดง รวม 33 เหรียญ อันดับ 3 เวียดนาม 7 เหรียญทอง 6 เหรียญเงิน 22 เหรียญทองแดง รวม 35 เหรียญ อันดับ 4 สิงคโปร์ 5 เหรียญทอง 5 เหรียญเงิน 7 เหรียญทองแดง รวม 17 เหรียญ อันดับ 5 ฟิลิปปินส์ 3 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน 17 เหรียญทองแดง รวม 24 เหรียญ อันดับ 6 มาเลเซีย 2 เหรียญทอง 6 เหรียญเงิน 13 เหรียญทองแดง รวม 21 เหรียญ อันดับ 7 เมียนมา 2 เหรียญทอง 6 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดง รวม 11 เหรียญ อันดับ 8 ลาว 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 8 เหรียญทองแดง รวม 10 เหรียญ อันดับ 9 บรูไน 1 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง รวม 2 เหรียญ และอันดับ 10 ติมอร์เลสเต 2 เหรียญทองแดง